คำเตือนคลิปต่อไปนี้มีถ้อยคำหยาบคายและมีเนื้อหาเหลือเชื่อแต่เป็นเรื่องไม่รู้จริงหรือแต่ง นะครับผม หากถูกใจกด Like กด Subscribe ข้างล่างได้ Enjoy เย่ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Zhevass นะครับผมเย่ ไม่ได้เล่าเรื่องผีนานแล้วนะครับกับรายการสาระแทบไม่มีของเรา ครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งนะครับมีคนเสนอมาเท่าที่ผมได้สำรวจผมได้อ่านดูก็มันค่อนข้างน่าสนใจ นะครับถึงจะเป็นเรื่องแต่งก็ช่างหัวมันนะครับเอาเป็นว่าเรื่องราวมันน่าติดตามมันน่าสนใจ โอเคนะครับสาระแทบไม่มี EP นี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องก๋วยจั๊บ นะครับอ้าวแล้วก๋วยจั๊บมันเกี่ยวอะไรกับผีนะครับผม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเค ไปดูกันเลยเย่ เฮียกล้ายึดอาชีพขายก๋วยจั๊บมานานกว่า30ปี ก๋วยจั๊บร้านของเขามีชื่อเสียงและขายดีพอๆกับนิสัยขี้โมโหของเขาทั้งลูกเมียลูกน้องต่างรู้ดีและพยายามหลีกเลี่ยงไม่ไปยุ่งกับเฮียกล้าตอนเตรียมวัตถุดิบ แต่ลูกค้าทั้งไม่รู้ไม่สนเพราะถือคติว่าลูกค้าคือพระเจ้าซึ่งไม่ใช่คติของเฮียกล้าเลย แกไม่สนใจว่าลูกค้าจะคิดอะไรหรือจะมาในอารมณ์ใดยามย่างเท้าเข้ามาสั่งก๋วยจั๊บภายในร้านเหตุนี้ในที่สุดจึงเกิดเรื่องเข้าจนได้ วันนั้นเฮียกล้ากำลังโมโหเจคิมที่ส่งตับหมูผิดสเปคมาให้ไม่ใช่อย่างที่เขาต้องการ ตับที่เขาต้องการก็คือตับหมูมีสีกะปิไม่ใช่สีแดงเข้มเมียของเขาก็เถียงว่าสีแบบไหนมันก็เหมือนกันแหละเฮีย เฮียกล้าบอกไปว่า จะไปรู้อะไรตับที่ดีชำแหละใหม่ๆมันจะมีสีแบบกะปิตับจะนุ่มจะหวานไอ้ตับที่ปล่อยไว้จนแดงตับจะสดและแข็งเฮียขายมาตั้งแต่ตีนหนูเท่าฝาหอยเดี๋ยวนี้หอยหนูใหญ่กว่าฝาตีนเฮียอีกนอกจากเรื่องหอยแล้วเรื่องการทำก๋วยจั๊บไม่ควรมาเถียงเฮียนะ เฮียกล้าแกก็กล่าวไว้ ระหว่างนั้นเฮียกล้าก็พลิกดูหัวใจหมูแล้วเจอรอยช้ำๆ จับไส้หมูเอามีดจิ้มลงไปก็เจอน้ำไหลออกมามีสีเหลืองซึ่งหมายความว่าไส้มันจะขม แกยิ่งโมโหใหญ่อีเจคิมวันนี้มึงอยากลองของหรือเจี๊ยบโทรหาเจคิมมาหน่อยสิ เฮียกล้าสั่งเมีย ภรรยาได้แต่ช่วยระงับอารมณ์ไม่เอาน่าเฮียเดี๋ยวก็ขายหมดขายหมดแล้วเราไปกินฮอตพอตกันในช่วงเวลานั้นเองที่ลูกค้าชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านได้ตะโกนถามเฮียกล้าว่า เฮียครับขายหรือยัง เฮียกล้าตอบไปด้วยอารมณ์ที่ไม่จอยเลย มึงตาบอดหรือไงกูเตรียมของยังไม่เสร็จเลยเฮียกล้าก็สวนไป อ้าวคุณพูดดีๆก็ได้ทำไมต้องพูดหมา ก็กูจะพูดอย่างเงี้ยมึงจะทำไมกูไม่ขายเว้ยไปแดกที่อื่นไปเฮียกล้าฉุน ไอสัตว์ กูไปแน่มึงระวังตัวไว้เถอะก๋วยจั๊บมึงใช่ว่าจะเทพอร่อยจนใครต้องง้อถุยหมาไม่แดกกูขี้เกียจเดินไปไกลกูก็เลยแวะร้านมึงนี่แหละลูกค้าคนนั้นสวนกลับ ทันทีที่เฮียกล้าได้ยินว่าก๋วยจั๊บไม่อร่อยหูตาแกก็มืดมัวอย่างปัจจุบันทันด่วน แกเดินเข้าไปผลักอกลูกค้าชายคนนั้นโดยลืมไปว่า มือข้างที่ผลักยังกำมีดที่ไว้จิ้มไส้หมูอยู่ผลก็คือมีดปักอกทำให้ลูกค้าล้มลงใจขาดตายตอนนั้นเป็นช่วงเวลาเช้ามืดเฮียกล้าตั้งสติได้อย่างรวดเร็วภรรยาซึ่งตกใจไม่แพ้กันหน้าซีดเผือดเข้ามาช่วยสามียกศพไปไว้ในบ้าน พี่เอาไว้ในโอ่งหลังบ้านไหมพี่ ภรรยาเสนอ เฮียกล้าไม่ลังเลรีบหาหมอนั่นขึ้นบ่า ภรรยาวิ่งไปยังโอ่งใบเก่าที่ครั้งหนึ่งใส่น้ำสำรองไว้ใช้ในช่วงน้ำท่วมใหญ่แต่หลังจากน้ำลดก็ไม่ได้มีการใช้อีกเลยปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้น หลังเฮียกล้าปล่อยศพทิ้งลงในก้นโอ่งปิดฝาเสร็จสรรพก็ตกลงกับภรรยาว่าต้องทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมหากมีใครมาถามหาหมอนี่ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้พอตกตอนกลางคืนคอยหาทางเอาศพไปทิ้งที่อื่น โชคดีนะ ไอ้พวกลูกน้องของเรามันไม่เห็นไม่งั้นแม่งยุ่งกว่านี้แน่เฮียกล้าสบถกับเมีย เฮียกล้าพยายามลืมเรื่องศพ และก็พยายามเตรียมวัตถุดิบอื่นสำหรับทำก๋วยจั๊บไว้เปิดขายอย่างมีสมาธิแต่ใจก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงศพหมอนั่นที่อยู่ในโอ่ง เฮียกล้ารู้สึกว่าเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า มองดูนาฬิกาติดผนังภายในร้านเหมือนกับว่ามองดูนาฬิกาทรายที่ไหลลงอย่างเชื่องช้าหลังจากตั้งโต๊ะเปิดร้านพร้อมขายลูกค้าก็ทยอยเข้ามากินก๋วยจั๊บในร้าน วันนี้ทุกคนดูแปลกไปนั่งหันซ้ายหันขวาเหมือนได้ยินเสียงใครบางคนพูด แต่เฮียกล้าก็ยังยืนขายตามปกติจนได้ยินเสียงผู้หญิงในร้านสองคนพูดกันว่า นี่เธอได้ยินไหมเหมือนเสียงใครพูด นั่นสิ พูดวนไปวนมาหมาไม่แดกหมาไม่แดก ไม่ใช่แค่ผู้หญิงสองคนนี้แต่คนอื่นๆภายในร้านก็เหมือนกัน เฮียกล้าได้ยินคำว่าหมาไม่แดกไม่ต่ำไปกว่า100 หนบวกกับความเครียดในที่สุดเฮียกล้าก็ฟิวขาด เวรเอ้ยใครไม่อยากแดกก็ไม่ต้องแดกพูดอยู่ได้แม่งไม่ขายแล้วโว้ย เฮียกล้าว่าแล้วก็ไปปิดร้านไล่ลูกค้าที่ค้างอยู่ในร้านออกไปจนหมดส่วนตัวภรรยาของเฮียกล้านั้นออกจากบ้านไปตั้งแต่เกิดเรื่อง บอกเฮียกล้าว่าจะขับรถไปหาที่ทิ้งศพ แต่กลับลังเลอยากหนีไปไกลๆไม่อยากยุ่งเกี่ยวด้วย แต่ทว่าด้วยความเป็นห่วงสามีมากกว่าเลยตัดสินใจขับรถกลับบ้านเอาตอนหัวค่ำตั้งใจว่าถ้าจะหนีก็ต้องหนีไปด้วยกัน ภรรยาจอดรถเห็นหน้าร้านปิดก็เข้าใจว่าสามีคงเครียดมาก รีบไปไขกุญแจเข้าร้านแล้วก็ลงกลอนแน่นหนาขณะที่มือไม้ยังสั่นด้วยความกลัวความผิดเดินหาสามีจนทั่วบ้านแต่ก็ไม่เจอเลยคิดว่าสามีกำลังจะจัดการห่อศพหรือทำอะไรสักอย่างอยู่แน่ๆ จึงรีบเดินไปยังโอ่งใหญ่หลังบ้าน แล้วก็ต้องตะลึงกับภาพที่ได้เห็นจนจะเป็นลมแทบหมดสติ ศพชายหนุ่มคนที่โดนเฮียกล้าแทงตายนอนเปลือยกายอยู่บนพื้นถูกผ่าตั้งแต่ลิ้นปี่ยาวลงมาถึงหัวหน่าว เลือดไหลนองเต็มพื้นแดงฉาน เฮียกล้ากำลังนั่งหั่นตับและเครื่องในของศพเอามาใส่ชามเพื่อจะเอามาทำก๋วยจั๊บด้วยสีหน้าและแววตาที่แดงก่ำเหมือนคนขาดสติพร้อมกับสบถซ้ำไปซ้ำมาว่าไอ้ห่ารากตายห่าไปแล้วยังเสือกมาว่าก๋วยจั๊บกูหมาไม่แดก ใครไม่แดกช่างหัวมึงกูนี่แหละจะแดกมึงเอง ก็จบไปแล้วนะครับกับสาระแทบไม่มีนะครับเรื่องสยองขวัญ นะครับผมแม่ นึกว่าจะมีผีมีอะไรนะครับสุดท้ายก็แค่ผีไปพูดว่าหมาไม่แดกเฮียก้าของเราก็เลยจะแดกมันเองเลยนะครับผม ก็โอเคครับขอบคุณมากที่รับชมรับฟังมานะครับขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับเย่เย่เย่เฮ้